ตัวตนบนโลกออนไลน์ซึ่งตอนนี้ครูถาก็เริ่มเข้ามาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์สวัสดีค่ะคนที่เข้ามา ขอขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมนะคะ ก็ดึกแล้วแต่ก็ยังมีเพื่อนมาเป็นกำลังใจก็ขอขอบคุณมากค่ะ ค่ะวันนี้เกี่ยวกับเรื่องการสร้างตัวตนเนาะอันดับแรก เราจะมาสร้างตัวตน บนโลกออนไลน์เราจะทำอย่างไรค่ะก็คือหนึ่งการค้นหาตัวเองค้นหาตัวเองให้เจอการค้นหาตัวเองให้เจอนั้น ค้นหาตัวเองให้เจอการหาตัวเองให้เจอนั้น เราจะทำยังไงเราต้องมาดูว่าเรานั้นมีความเก่งมีความถนัดมีความ รักมีความชอบเรื่องอะไรก็เขียนลงมาค่ะสวัสดีนะคะที่คนที่เข้ามาขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้ก็ดึกๆก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ไม่ทราบว่า ชื่ออะไรนะคะพิมพ์ชื่อเล่นมาให้ ให้หน่อยนะคะขอบคุณมากค่ะ ก็ ตอนนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ เราค้นหาตัวเองเราดูซิว่าเรานี้มีความเก่งมีความเก่งมีความ ชำนาญด้านไหนโอเคพอดีลืมแชร์มันสองช่องทางขออนุญาตนะคะ ชื่ออิมค่ะใช่ไหมอิมใช่ไหมคะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้นี่ เอ่อ ได้เข้ามาทำเกี่ยวกับออนไลน์อยู่ใช่ไหมคะ ทำมาเรื่องอะไรคะตอนนี้คะ เอ่อพออยาก แลกเปลี่ยนกันเนาะ ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ขนาดดึกดึกแล้วยังมียังมีคนที่เข้ามารับชมหรือว่ามาเป็นกำลังใจให้ก็ขอขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากตอนนี้มีไลฟ์สองช่องทางก็คือทางเพจด้วยแล้วก็ทาง TikTok ด้วยนะคะก็เลยต้องบางทีก็อาจจะมอง อีกช่องทางหนึ่งนะคะค่ะ เราค้นหาตัวเองให้เจอเนาะ ค้นหาตัวเองให้เจอเดี๋ยวเราขอแชร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ช่องทาง ไม่รู้ว่าถูกไหม <laughs> ค่ะทีนี้ค่ะ หาตัวเองให้เจอนี้ว่าเรานั้นเก่งอะไร คุณอิมไม่ทราบว่าเราเก่งเรื่องอะไรบ้างคะ หนูอะไรคะ หนูเลื่อนเจอก็เลยอยากได้โอเคค่ะค่ะยินดีค่ะเรามาดูเพราะว่าตอนนี้นี่ออนไลน์ใครๆก็ลงมาทำออนไลน์เนาะ เพราะว่า มันมันเกี่ยวกับเรื่องโควิดนี่แหละเราจะออกไปไหนมาไหนก็ลำบากใช่ไหมคะเราก็เลยต้องมาเรียนรู้ศึกษาครูถาไป ไปโค้ช